สวัสดีครับวิภาวดี 60 รถสวยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีรถเก๋ง Toyota Vios นะครับ 1.5E นะครับผม VVTi นะครับปี 2010 นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับผม สีสันสวยงามนะครับผมตัวรถเดิมๆเลยนะครับผม ล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้นะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ตัวรถสวยๆนะครับผมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม ยางของบิโตนะครับผมล้อแม็กเดิมๆนะครับผม ยาง 18560 R15 นะครับผม สำหรับยางปี 2022 นะครับผม รถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม รับประกันโครงสร้างให้เลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมสวยๆเดิมๆไฟหน้านะครับผมไม่มีแตกร้าวนะครับกันชนหน้าเดิมๆมีสเกิร์ตให้นะครับผม รถสวยๆรถบ้านสวยๆมือเดียวนะครับผม ไฟหน้าใสๆแบบนี้นะครับผม ดอกยางยังหนาๆเลยนะครับผมเป็นเครื่อง VVTi นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวเอกสารพร้อมโอนนะครับผมนำมาดูภายในตัวรถนะครับผม ภายในตัวรถนะครับผมเปิดเข้ามาเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับผมเกะคอนโซลหน้าเดิมๆนะครับผม ด้านในนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับผมตัวนี้ กุญแจออกกันนะครับ เบาะคู่หน้านะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีย่นนะครับผมตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมเกะคอนโซลสวยๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ วิทยุ CD เดิมโรงงานนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ปกตินะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมภาษี ปี 69 นะครับผมภาษี 10 มีนาคมปี 69 นะครับผม รถสวยๆนะครับผมน็อตซอกน็อตประตูพวกนี้เดิมๆนะครับผม แผงประตูด้านหน้าสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับผม เพจเดิมจากโรงงานนะครับผมปี 2010 แท้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเครื่อง 1,500 นะครับผม น็อตซอกน็อตประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับผม พรมพื้นนะครับผมดูด้านในสะอาดสะอ้านนะครับผมเดี๋ยวผมกลับไปถึงทำการสปาฟอกให้ใหม่นะครับผมเอาสวยๆวิ้งๆนะครับผม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม นี้นะครับผมมาดูประตูด้านหลังนะครับผม ประตูด้านหลังนะครับผม เบาะด้านหลังนะครับตัวนี้ สวยเดิมนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะนะครับผม ด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ตะเข็บเย็บได้พวกนี้นะครับไม่มีฉีกขาดไม่มียุบนะครับผม สวยๆนะครับผม ผ้าหลังคานะครับผมสะอาดสะอ้านเลยนะครับ เบาะด้านหลังพวกนี้นะครับผมสวยๆนะครับผม แผงประตูนะครับผมสวยๆไม่มีแตกหักนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม เม็ดอาร์พวกนี้นะครับผมเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆคมๆสวยๆเลยนะครับผม มาดูด้านท้ายตัวรถนะครับผม ล้อแม็กนะครับผมยางของบิโตนเลยนะครับผม ดอกยางยัง สวยๆเลยนะครับผมยางปี 2022 ทั้ง4เส้นนะครับผม รถสวยนะครับผม มาดูด้านท้ายตัวรถนะครับผมเป็นตัวโลโก้ Vios นะครับผม เป็นตัว E นะครับผมสติ๊กเกอร์ K Motor นะครับผม ผมเลย เปิดดูด้านท้ายตัวรถนะครับผม ที่เก็บสัมภาระนะครับผม มีนิดหน่อยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับผมเพิ่งรับตัวมายังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้สปาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม น็อตฝาท้ายนะครับผมเดิมๆไม่เคยถอดนะครับผม สวยๆนะครับผม ซีลกาวเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับผมเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่เก็บสัมภาระสวยๆนะครับผม ร่องน้ำนะครับผมเดิมๆนะครับผม ร่องน้ำเดิมๆเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม ตัวนี้ LR ชัดเจนเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับตัวนี้ ยางอะไหล่นะครับผม ยางอะไหล่เดี๋ยวผมดูยางอะไหล่ให้นะ ยางอะไหล่นะครับผมมีให้นะครับผมมีมาให้เลย มาเดิมๆจากโรงงานนะครับผม ที่บล็อกขันล้อนะครับผมตัวนี้อยู่ครบเลย แม่แรงอยู่ครบเลยนะครับผมซีลกาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถเดิมๆนะครับผม ที่เก็บของอยู่ด้านหลังนะครับผม กว้างขวางนะครับผมเดิมๆสวยงามมากนะครับผมใส่ของได้เยอะนะครับผม ตรงนี้นะครับ สวยๆไฟท้ายไม่มีแตกหักนะครับผม ไฟท้ายไม่มีแตกหักนะครับผมไม่มีร้าวนะครับตัวนี้ ป้ายทะเบียน มือแรกมือเดียวนะครับผม มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับผมมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับผมตัวนี้สเกิร์ตด้านหลังก็มีนะครับผม ใส่สเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สีสันครับเดิมๆนะครับผม มาดู ด้านหลังคนขับนะครับผมมาดูแผงประตูด้านหลังนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมตัวนี้ มาดูเบาะนะครับผมไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมเบาะสวยๆนะครับผมเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ ไม่มีฉีกขาดนะครับผม ผ้าหลังคาสวยสะอาดสะอ้านนะครับผมพรมพื้นนะครับผม ให้ดูสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม สายพานสาย เบลต์นะครับปี 2010 แท้นะครับผมตัวนี้ปี 2010 แท้นะครับผม รถสวยนะครับผม รถสวยจริงครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมพลาสติกบันไดพวกนี้ไม่มีแตกหักนะครับผม พลาสติกบันไดไม่มีแตกหักนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับผม สวยๆชัดเจนเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้นะครับผม น็อตซอกน็อตประตูพวกนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม ไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะครับผม แผงประตูสวยๆนะครับตัวนี้ พลาสติกไม่มีแตกหักเลยนะครับผม ยางดีสีเส้นนะครับผม สวยๆนะครับผม เดี๋ยวทำการสปาให้สวยๆเลยนะครับผม มาดูด้านคนขับนะครับผม มาดูเบาะนะครับผม เบาะเดิมๆนะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับตัวนี้ ตา Vios อยู่เลยนะครับผมตัวนี้ เบาะสวยๆนะครับผมไม่มีฉีกขาดเลยตัวนี้ ปรับเบาะพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมกุญแจนะครับผม กุญแจมีให้ มา ตัวนี้นะครับผมมีให้มา3ดอกนะครับผม ดอกรีโมทดอกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดอกธรรมดาอีก2ดอกนะครับผม ข้างล่างเป็นล็อกเทคนะครับผม ล็อกเทคอีก2ดอกนะครับผมตัวล็อกเทคนะครับผม ตัวนี้นะครับผม กระจกปรับพับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม ใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกพวกนี้ล็อกกระจกนะครับผมใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับผมเรามาดูเลขไมล์กันนะครับผม เลขไมล์ของตัวรถนะครับอยู่ที่ 197,000 กว่ากิโลนะครับผม 197,000 กว่ากิโลนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม วิทยุ CD นะครับผม
ชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะใน 2 ปีแรกรับเงินสูงสุด 1,200,000 บาท
ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ตอนนี้แอร์เย็นแพงเพาะเลยนะครับตัวนี้
และเบี้ยที่ชำระมาแล้วบวกเงินเพิ่ม
นะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับผมพวกนี้สะอาดสะอ้านเลยนะครับผม ไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม ตัวนี้นะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับพวกนี้ใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับผม พวงมาลัย power นะครับตัวนี้กุญแจมีให้3ดอกนะครับผม แผงประตูสวยๆนะเม็ดอาร์คนะครับผมด้านหน้านะครับผมประตูเรามาดูกันนะครับผม มาดู เม็ดอาร์คนะครับผม เดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะครับผม เม็ดอาร์คคมๆเลยนะครับผม เราไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ พลาสติกบันไดนะครับผมตัวนี้โอ้สวยมากนะครับผมตัวนี้ไม่ค่อยมีริ้วรอยของการขึ้นลงเลยนะครับผม ภูมิพื้นด้านในนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม สะอาดสะอ้านเลยนะครับผมไปดูห้องเครื่องกันครับผม มาดูกระจกกันนะครับ กระจกนะครับผมประตูนะครับผมตาโตโยต้าอยู่ครบทั้ง4บานนะครับตัวนี้ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เปิดห้องเครื่องมานะครับผม ห้องเครื่องนะครับผมสวยสะอาดสะอ้านนะครับผม น็อตฝาหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมเดิมๆนะครับผมน็อตซอกพวกนี้นะครับผม ซอกซุ้มสวยๆนะครับผมน็อตแก้มพวกนี้ไม่เคยถอดเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผม น็อตพวกนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับน็อตซอกซุ้มสวยๆนะครับน็อตฝาหน้านะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผม สติกเกอร์มอกนะครับผมพวกนี้ ปั๊มฝากระโปรงอยู่ครบเลยนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ รับประกันโครงสร้างให้นะครับว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม สวยๆนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผม สามารถวิ่งทางไกลสบายนะครับผมตัวนี้ เครื่องดีมากนะครับผมระบบเกียร์ไม่มีปัญหานะครับผมตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมแต่ผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแอร์ดูก่อนนะครับผม เปิดแอร์นะครับตัวนี้ เปิดแอร์เสร็จนะครับเราปรับน้ำยานะครับ ปรับน้ำยานะครับผม ปรับน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแอร์เย็นนะครับผมใช้งานได้ปกติ CD ใช้งานได้ปกตินะครับผม เรามาฟังเสียงเครื่องของตัวรถนะครับผม เครื่องนิ่งๆเลยนะครับผมไม่มีสั่นนะครับผมเครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม ฟังเสียงเครื่องนะครับผม ระบบของความร้อนไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ ตัวนี้นิ่งเลยแอร์เย็นเพียงพอนะครับผม ระบบ น้ำมันเครื่องนะครับผมไม่มีพ่นไม่มีอายนะครับ เครื่องดีมาก สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับก่อนได้นะครับผม สามารถเข้ามาลองขับขี่ได้นะครับผมที่วิภาวดีซอย 60 กทมนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผม รับประกันโครงสร้างให้ว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม ขับดีขับขี่ดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเข้ามาขับเข้ามา ลองดูก่อนได้นะครับผม ส่วนราคานะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับ 138,000 บาทนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดีซอย 60 นะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ 092-493-9977 นะครับผมรับประกันการโอน 100% นะครับผมเอกสารพร้อมโอนครับภาษีปี 69 นะครับผมประกันป2ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับวิภาวดี 60 รถสวยนะครับผมรับประกันคุณภาพอยู่แล้วครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม